มาค่ะ มา มากินขนมหวานอิตาลีรอบดึกกันนะคะ ขนมหวานสไตล์อิตาลีค่ะ ถ้าใครชอบกินขนมหวานมาทางนี้เลยนะคะ มีช้อนส้อมรอค่ะ ขนมหวานอิตาลีนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ ขนมหวานอิตาลีค่ะ ช่วยกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ